วันดีคืนดีเรามีการเดินทางหรือทำธุระเดินใช้จ่ายจับจ่ายซื้อสินค้าอยู่นะฮะมีมาแสดงตัวขอเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจค้นเอาละสิต้องทำยังไงก่อนนะฮะหลายคนเกิดความวิตกกังวลว่าเฮ้ยถ้าค้นไปเราไม่รู้กฎหมายอาจจะเป็นมิจฉาชีพไหมอาจจะถูกตำรวจยิ่งหนักเข้าไปตำรวจจริงบอกจะโดนยัดเยียดข้อหาไหม ในกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องค้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือมิจฉาชีพต้องมีหลักกฎหมายฮะในการที่จะทำการตรวจค้นซึ่งปวิอาญามาตรา 93 นะฮะระบุไว้เลยว่าห้ามไม่ให้ตรวจค้นบุคคลในที่สาธารณะเว้นแต่เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเป็นผู้ทำการตรวจค้นและต้องมีเหตุอันควรสงสัยว่าบุคคลนั้นมีสิ่งของในครอบครองที่จะใช้ในการกระทำผิดหรือได้มาในการกระทำความผิดหรือมีไว้เป็นความผิด นั่นก็คือต้องสงสัยว่ามีอุปกรณ์ซึ่งเป็นเครื่องที่จะใช้ได้มานะหรือมีไว้เป็นความผิดเช่นยาเสพติดหรือของที่ขโมยมาเหล่านี้จึงจะมีอำนาจในการตรวจค้นบุคคลในที่สาธารณะ การตรวจค้นบุคคลก็คือค้นตัวนี่แหละนะฮะ เหตุที่จะทำการตรวจค้นนะฮะไม่ใช่ว่าคุณจะสงสัยมั่วมันต้องมีเหตุนะอย่างเช่นว่าเราไปทำอะไรอยู่ในจุดบริเวณนั้นมีพฤติการน่าสงสัยไหม และสถานที่นั้นนะฮะเป็นสถานที่ซึ่งอันควรสงสัยไหมว่าจะมีเหตุการณ์เหตุก่ออาชญากรรมขึ้น ตรงนี้เราต้องคิดจากพฤติการนะฮะไม่ใช่ว่าคุณคิดขึ้นเองบอกฉันสงสัยฉันคิดว่าไม่ได้ศาลไม่อนุญาตตรงนั้นจะถือว่าไม่มีเหตุอันควรสงสัยที่คุณจะทำการค้นได้ และการที่จะค้นถ้ากรณีว่าเรายินยอมให้ค้นไปจะถือว่าชอบทั้งหมดนะฮะแต่ถ้ากรณีว่าเราไม่ยินยอมให้ค้นแล้วมีการบังคับค้นตรงนี้จะถือว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 309 บังคับข่มขืนใจให้บุคคลอื่นกระทำการหรืองดเว้นกระทำการหรือจำยอมต่อสิ่งใดตรงนี้ตำรวจจะมีความผิดทันทีเอาละทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเดินอยู่นะฮะไปเจอตำรวจมาขอค้นกูต้องทำยังไงก่อนดีว่ากูต้องเริ่มยังไงเบื้องต้นทนายแนะนำเลยนะฮะว่ากรณีว่ามีคนมาแสดงตัวขอทำการตรวจค้น เบื้องต้นก็ต้องขอดูบัตรนะฮะว่าเป็นตำรวจจริงไหมเขาอนุญาตแค่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจนะถ้าไม่แสดงบัตรเรามีสิทธิ์ปฏิเสธได้นะฮะไม่ยินยอมให้ทำการตรวจค้นแต่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องคุยก่อนนะฮะขอไปในสถานที่ที่มีพยานมีบุคคล ไม่เช่นนั้นไปคุยอยู่ในมุมมืด2 ต่อ 2เขาตบปากเราจะว่ายังไงนะเราต้องเลือกสถานที่ที่เราจะคุยจะอธิบายข้อกฎหมายนั่นก็คือไปในสถานที่ที่มีคนเยอะ เมื่อไปถึงนะฮะตรงนี้ก่อนที่จะทำการอื่นใดเปิดกล้องสร้างพยานหลักฐานต้องเปิดกล้องนะฮะถ้ากรณีค้นผมเห็นหลายคดีแล้วไม่มีกล้องไม่มีพยานวัตถุไม่มีภาพวิดีโอเสร็จทุกรายไม่ศาลไม่ฟังเลยนะฮะว่าเราจะทำถูกต้องยังไงก็ช่างศาลเชื่อเจ้าพนักงานของรัฐเป็นหลัก ฉะนั้นพยานหลักฐานที่จะช่วยเราได้คือต้องเปิดกล้อง พอหลังจากเปิดกล้องปั๊บต้องถามเลยนะฮะว่า คุณมีเหตุอันควรสงสัยอะไรครับคุณเป็นตำรวจจริงไหมแสดงบัตรและคุณมีเหตุอันควรสงสัยอะไรถึงมาค้นข้าพเจ้าข้าพเจ้าไปไหนมาข้าพเจ้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดยังไงนะข้าพเจ้ามีพฤติการอะไรที่จะมีสิ่งของในครอบครองมีความผิดนะทีนี้พอหลังจากเขาอ้างโน่นนี่นั่นเราก็บอกเลยว่าเป็นพฤติการที่คุณคิดขึ้นเองเราขอให้การปฏิเสธถ้าจะค้นอยู่ถือว่าผมจำยอมและผมสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีกลับด้วย ต้องใช้คำว่าจำยอม ถ้าคุณยินยอมให้ตรวจศาลวินิจฉัยออกมาแล้วว่าถือว่าการค้นชอบทั้งหมด นะต้องปฏิเสธและก็ต้องถือว่าเราจำยอมสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีด้วย ทีนี้เอาล่ะตำรวจไม่ฟังจะค้นกูท่าเดียวเลย เขาจะเข้ามาเราต้องเบรกก่อนเราต้องขอให้แสดงความบริสุทธิ์นะครับดูในมือดูในแขนดูในกระเป๋าซอกเล็บดูให้ดีมีอะไรเหน็บเข้ามาไหมไม่งั้นเดี๋ยวงานงอกเลยนะการที่จะค้นทีละคนไม่ใช่กลูเข้ามา 5-6 คนไม่งั้นเราบล็อกไม่ทันนะค้นต้องค้นข้าพเจ้าทีละคนและก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ก่อนทุกครั้ง หลังจากการค้นนะฮะการค้นไม่มีหมายก็ต้องทำบันทึกการตรวจค้นด้วยนะครับตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะค้นแล้วไปเลยขอโทษขออนุญาตครับ คุณไม่มีอะไรผิดกฎหมายต้องขออภัยในความไม่สะดวกพูดแค่นี้ไม่ได้ต้องทำบันทึกการตรวจค้นส่งให้คุณด้วยนะฮะไม่งั้นก็ต้องถือว่าปฏิบัติไม่ชอบอีกส่วนหนึ่ง ดังนั้นต่อไปนะฮะจะเจอตำรวจเดี๋ยวดูฎีกามีฎีกาเกี่ยวกับเรื่องเหตุอันควรสงสัยด้วยเป็นฎีกาที่ 8722/2555 นะฮะ เมื่อข้อเท็จจริงได้ความว่าบริเวณที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสุทาวาสไม่ใช่หลังซอยลงฐานตามที่สิบตำรวจโทกและพออ้างว่ามีอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อย และจำเลยไม่มีท่าทางพิรุธคงเพียงแต่นั่งใช้โทรศัพท์เท่านั้นการที่สิบตำรวจโทกและสิบตำรวจตรีอ้างว่าเกิดความสงสัยในตัวจำเลยจึงขอตรวจค้นโดยไม่มีเหตุผลสนับสนุนว่าเพราะเหตุใดจึงเกิดความสงสัยจึงเป็นข้อสงสัยที่อยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกเพียงอย่างเดียวถือไม่ได้ว่ามีเหตุอันควรสงสัยตามปวิมาตรา 93 ที่จะทำการตรวจค้นได้การตรวจค้นตัวจำเลยจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายจำเลยซึ่งถูกกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงมีสิทธิโต้แย้งและตอบโต้เพื่อป้องกันสิทธิของตน ตลอดจนเพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งใดๆอันสืบเนื่องจากการปฏิบัติที่ไม่ชอบดังกล่าวได้ เห็นไหมศาลบอกว่าถ้าคุณคิดเองเออเองไม่ใช่ในสถานที่ที่มีอาชญากรรมเกิดขึ้นแล้วเขาก็นั่งใช้โทรศัพท์เฉยๆคุณจะคิดเองว่าเขาเป็นอาชญากรไปขอค้นบังคับมีสิทธิ์ป้องกันนะฮะมีสิทธิ์ปฏิเสธจะไม่มีความผิดฐานต่อสู้เจ้าพนักงานจะไม่มีสิทธิฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเลยดังนั้นต่อไปนะฮะการที่จะมาอ้างเป็นตำรวจขอตรวจค้นเราต้องดูให้ดีตำรวจแท้ตำรวจปลอมเราก็ต้องใช้หลักกฎหมายตัวนี้ป้องกันตัวด้วย